สวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Channel ของผมนะฮะ เดียเบอรี่ครับ หรือว่าทันข่าวนะครับ ทั้งใน YouTube TikTok แล้วก็ทุกช่องทางที่ผมนำไปเผยแพร่ณตอนนี้นะครับผมมีไมโครโฟนนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย ผมมีไมโครโฟน รุ่นนี้ยี่ห้อนี้มาก่อนหน้านี้แล้วเป็นสีขาว แต่เนื่องจากว่าทางร้านเขาส่งตัวรีวิวมาให้ผม คือเขาใช้งานแล้วเป็นปีอ่ะ ผมเปิดไปโอ้โหฟังเสียงมีแต่คนรีวิวกันนะฮะ เลยต้องขอเขาว่าอ่า ก็คุยกับเขาดีๆเนาะ ว่าผมได้ของรีวิวของคุณมาคุณใช้งานไปแล้วเนี่ย นะส่งของใหม่มาให้ผมได้หรือเปล่า ร้านเขาก็โอเคนะครับก็ส่งกลับคืนมากับตอนแรกเนี่ย ที่ผมเห็นนะว่าเขาต้องส่ง เคสมาให้ผมด้วย นี่ครับคือเคสใส่ของมัน นะครับแต่เขาไม่ได้ส่งมาให้ฮะ <laughs> สุดท้ายคือเออเขาก็ส่งมาให้นะครับก็โอเค ไม่เป็นเรื่องเป็นราวกันนะต้องขอบคุณมากนะครับ เออตอนแรกเนี่ยมันเป็นกล่องมาอย่างนี้ นี่ แล้วมันก็เปิดออกง่ายเลยผมก็เข้าใจว่าที่บ้านเขาเขา เขาแงะออกเองหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ อืมนี่กล่องใหม่ต้องอย่างนี้ฮะ ตอนแรกเป็นสีขาวนะครับ สีขาว แต่นี่คือเพื่อความความสบายใจผมขอเปลี่ยนเป็นเป็นสีแดงเนี่ย ซีลแน่นนะครับซีลแน่น เนี่ย ซีลแน่นคือยังไม่ได้แกะเลย นะครับ จากเดิมเนี่ยคือ มันก็ถูกตัดไปอย่างนี้ นะครับถูกตัดไป อ่ะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกัน นะเพราะว่า ผมได้มาละคงไม่ต้องไปเปลี่ยนอีกละ นะครับแต่ทีนี้เนี่ย <laughs> จะต้อง แกะออกมาใช้งาน ให้เพื่อนๆดูหน่อย นะและณตอนนี้เนี่ยคือว่าเป็นเสียงของเจ้า Tula Mic นะฮะ แต่ว่าเป็นสีขาวนะสีขาว อันนี้เนี่ยคือว่าผมให้เขาส่ง สีแดงมาให้ นะครับ เราแกะอย่างนี้ฮะเพราะว่าไม่ ไม่ได้ไปขายต่ออยู่แล้ว นะครับ อึ๊บนี่ คือ ขี้เกียจเอามีดไง <laughs> เลย ใช้ไม้จิ้มฟันแล้วกัน แกะแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูฮะ อ้าวติดตรงไหนอยู่ปะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ แกะ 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 โอ้ย โห นี่ของใหม่มันต้องอย่างนี้ ต้องแน่นๆ เออ นี่ เออ เนี่ย ของใหม่จริง แน่นเปี้ย นี่ นี่ครับ เพื่อความสบายใจเลยขอสีแดงมา นะครับ ตอนแรกเป็นสีขาวนะครับ นี่ อ่า เป็นสีแดงนะครับ สีแดง นี่มันต้องมีอย่างนี้ นะฮะ ยังไม่มีร่องรอยการแกะนะครับ สีแดงนะครับ เออ มีอะไรครับ มีสายนะครับ เออ เดี๋ยวผมต้องคืนสายเขาด้วย มีตัวอะแดปเตอร์ไมค์นะฮะ มาในกล่องแบบนี้ครับ อ่า ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ผมไม่เรื่องมากนะครับ ก็ขอแค่ว่าคุณให้ของผมเป็นของมือหนึ่ง ในเมื่อผมจ่ายตังค์ของผมไปแล้ว คุณต้องให้ของมือหนึ่งกับผม ไม่ใช่คุณเอาของที่คุณใช้แล้วมาขายผม ก็ไม่บอกนะครับว่าเป็นของเจ้าไหนแล้วกันนะฮะ เออ แล้วก็มีเคสครับ นี่มีเคสใส่นะ สีแดงนะครับ สีแดง จากเดิมเป็นสีขาวครับ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันสีขาวอย่างนี้ฮะ นี่ ผมใช้อยู่นะสีขาว จริงผมชอบสีขาวฮะ เนี่ย สีขาวสวยไหม นี่ฮะ สวยนะ แต่เพื่อความสบายใจครับ เปลี่ยนสีซะเลยนะ เปลี่ยนสีซะเลยนะ อันนี้แน่นเปรียละนะฮะ นี่ออกมาจากซองอย่างนี้เลย นี่ครับ เออ มันต้องอย่างนี้สิ ใช่ไหม ต้องอย่างนี้ Tula Mic เป็นไมค์เล็กนะฮะ ดูฮะ ฝ่ามือผมเนี่ยมันเล็กนะ เออ แล้วใช้งานก็ไม่ยาก ผมก็ใช้กับอะแดปเตอร์ แล้วก็ตั้งแบบนี้นะครับ เออ ทีนี้มีกล่องละ มีกล่องใส่ นี่ อันนี้ก็ขอเขามาเพราะว่าก็หน้าเว็บเขาขายแถมกล่องด้วยไง แล้วไม่ส่งกล่องให้ผมได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมฮะ นี่ นี่ครับ ก็จะได้ใส่เจ้า Tula Mic ไป แบบนี้ เนาะ ยังไงดี ใส่แบบนี้ เออ ดูเข้าที่เข้าทางหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค น่าจะพอสมควรนะ นี่คือเสียงจาก Tula Mic นะฮะ ราคาเกือบ แปดพัน บาทครับ เป็นไมค์เล็กที่ไว้พกพา ผมไว้ลงเสียงใช้กับการรายงานข่าว กับการสตรีมมิ่ง กับการสอน กับการทำ TikTok นะฮะ เสียงนั้นถือว่ามีความสำคัญครับ เอ่อ ก็เป็นตัวเชื้อเชิญให้คนเข้ามาดูติดตามเราได้เหมือนกันนะ ฝากกดการติดตาม TikTok ด้วยนะฮะ Newberry นะฮะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็มีคนติดตามอยู่พอสมควรนะฮะ แต่ก็ยังไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ ยังไม่มากสักเท่าไหร่ นี่ ฝากหน่อยติดตาม Newberry ฮะ นะ อยากไปร้านครับ ตอนนี้หมื่นอยู่อยากไปร้านครับ โอเค ขอบคุณมากที่ติดตามนะฮะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ